เอา ลุกครับลุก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  โอ้ งาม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 ครับตัวนี้3 2 1ไป โอ้
สวัสดีครับ ไปถอดไปอัดวิดีโอต่อถ่ายคลิปตลอดลง YouTube
น้องมิกน้องมิก
ถ่ายบ่ค่ะมาหาถ่ายเนาะ
เอาไปยังไงถ่าย
น้องมิกครับ
บางค่ายเขาก็อันนี้เด้
จะปี2 ปีเหรอ น้ำหนักของหัน ว่าที่เรียกว่าได้เห็ดเยอะแต่ว่าปีใกล้ปีก่อนบ่ได้เห็ดบ่ค่อยได้เห็ดเลย
2 ปีก็เรียนไป
ถ้าขี้เกียจคือเดี๋ยวเขาแพ้
ร้อยลังก็ที่โอกาสลง 250ลังเนาะเยี่ยงมินลินเนาะ
ลอยล่าง
เกียร์250ลังพออีก10มัดล่องไหลมันเป็นเงินหลายไป
เจ้าก็ไม่ขึ้นเหรอ
ขึ้นเขาจังได๋เขาบ่รับขึ้น
สวัสดีครับผมอาสาอิสานมามีครับพ่อพี่พ่อน้อง มาเยี่ยมค่ายบั้งไฟครับ บั้งไฟอยู่พนมไพรครับปุยเมฆ นี่ครับเดี๋ยวพาพี่น้องมาลองเบิ่งครับค่ายปุยเมฆครับ ไฟมาหลับบั้งไฟน้ำครับพี่น้อง ทอ3กับทอ2ครับ น้องปะเอาเรื่องในเลยพี่น้องครับ
3 สอบ
อารมณ์
3 สอบก็3 สอบ พอดี17 บังว่าพอมัน14ข่อยนั่นแหละทำนั่นแหละก็พ่อจบเลย
มือมาไฟหน้าร้าน
นี่ครับพี่น้องครับ บั้งไฟที่สร้างไว้พี่น้องนี่
บอกคอย
ทอ2 6บังครับทอ3นี่2บังอีกบังหนึ่งเพิ่น กำลังแท่งหูอยู่ครับกำลัง ทำหูน้ำอยู่ นี่ครับ
พอสองพ่อก็ได้บางเดียวมัดเดียว ไอ้ของข่อย อยู่ตรงนี้
นี่ดินอนอยู่นี่ นะครับพี่น้องภาพเพิ่งนี่ครับ
หน้าเขาก็บริปันแท้เลย เขาวัดเขาไว้แต่เมื่อคืนเขา 5 ทุ่มตกเขาบ่เหลียวมึงทำให้ไม่ปันอีกอยู่ ยัดผ่าพาแล้วบริจาคไม่ยังเลย
นี่มึงก่อยไว้นี่งานตัวนี้ ลงนี่มึงก่อยยืนนี่
นี่ว่านนะ
นี่ไง
ใส่ลงหัวอยู่
มาครับนี่ครับ มาเบิ่งบั้งไฟครับ นี่ครับ หัวหน้าค่ายครับ พ่อหมานครับ โอ้ย
ตกลงเลยทอตกลงละของบ่มี
กำลังเพิ่นกำลัง
ต่อมาเร่งเนี่ยต่อของตาเจ๋ เร่งแล้วเสีย ว่า มันกูเร่งเดี๋ยวมาเที่ยงเรียน
สอบไปเที่ยวได้มั่วมาหาขาด อยู่สูมือกูอยู่หาหมู่นั่นล่ะ
เดี๋ยวย้อนไปเรื่องไฟจี
หน่วยกับท่านไอ้บัก เอาตู้เออทิศเป่าไปยังขัดเออ พอ4 โมงแรกเขาลงไปหอนผมก็ตั้งหน้าเขาเจ้าเขาว่าใคร
บอกใส่หูมึงตัวว่า
แม่
5 โมงแรงจังออกมา
บ่ได้เบาบ่ได้เบาหรอก
โอ้ยแล้วหมูอยู่นี่เขา
เฮ้ยเบิ่ง ขายเขานี่ครับ ทอบอกทอสามพี่น้องนี่ พี่น้องบอกทอสามครับ โอ้ ผล ผลกับทานครับกล้องอยู่ครับ ตอนนี้ครับ ทอสองครับที่อัดแล้วครับ นี่ก็บอกทอสองครับ มีสองบอกครับ อันนี้ บอกทอสองอีกอันหนึ่งครับไอโดลิกครับ อันนี้ก็รอ เนี่ย รออัดครับ ก็พี่น้องมาเบิ่งครับนี่ครับสร้างต้อมครับนี่ กำลังมาทางแม่นบ่นี่ นี่ครับ ทอสองครับ วิธีการมัดหางครับให้เบิ่ง ขั้นตอนมัดหางพี่น้อง ช่วงนี้ขั้นตอนหยังครับเนี่ย
ติดเหลี่ยมครับ
ติดเหลื่อมติดเหลื่อมกั้นหยังครับ กั้นไฟแม่นบ่ กั้นไฟ
แม่กับติดตัวนี้แม่ความเร็ว
กั้นไฟแม่นบ่
ต่อไป
ติดกระดาษซื้อมันมาติดได้อยู่มั้ย
ได้
ยังไม่เห็นเป็นแต่บั้งไฟเอาไปมาหาเกี่ยวเขายังมัดเป็นเนาะ ครับแต่ว่าจางลงรองไม่เห็นไม่เห็นอย่าง เราเห็นเนาะ
บ่ได้บ่ได้เลย
กูเลยไม่เห็นแต่กูอันนี้
มา
อีหลี กูเลยมาแล้วเขาจะเพีย กูเลยมันต้องไฟไงอย่างเดียว
จะเห็นงานก็เราจะปีละ
จะออกบอกคนแล้ว
ไปก็น้ำเขาแล้ว
ค่าแรงจังหวัด
ให้เจละสามลังสี่ลัง
500ยัง
เอาไปเนี่ย
ฮะ
มันเพี้ยจังได๋เจ้าของเจ้าของไป
ลาดเป็นบ้างลาดเป็นบ้างหมดแล้ววะ
ทอสองนี่จักบาท50ทอสาม
ออเดอร์มาแต่ละเที่ยวนี้ ให้น้อยซ้ำข่อยได้บ่เกิน
สมมุติบ่เหลียวทอสามเหลียวบ่
บัวเลี้ยว นี่เดียว
เราว่านี่2 อาทิตย์จังสิได้เส้นนึง
ขั้นตอนติดโหนดกวงครับ หางครับนี่
ทางเขาบ่ค่อยบ่กินเนาะค่อยกินที่ลงโง่
ขั้นตอนนี้ครับ
ลงวงเลยมึงมันสมควรกินเฮ็ดทาน
ต้อง วัดขนาดนะครับ กับหางกับหนวดกุ้งครับต้องมีน้ำหนัก
ให้เอาของมาใส่เอาที่ไปให้เอาไปเอา
หมายจะมาให้กูแบ่ง
เอาของไปกันหรอก
นี่ครับพี่น้องครับ ขั้นตอนที่ เขาหางเรียบร้อยครับมัดเรียบร้อยพี่น้อง นี่ครับ
นี่มันโล่งกว่า ยุงเยอะด้วยบิน
หางเสือครับ สวยงามครับ หาง มัดแล้วสวยงามพี่น้อง ตัวนี้หางคอสาม เพิ่งครับใส่โหนดกุ้งเรียบร้อยแล้วครับนี่ นี่ครับ สองบังครับ มาหลับบังไฟครับทอสามกับทอสอง กำลังมัดหางอยู่พี่น้อง มืด มีบังข้อสองครับเข้าหาง ทอสามพี่น้อง กำลังติดเหลื่อมติดพระ นี่ครับ ทีมงาน กำลังซอยกัน ติดผ้าเหลื่อมครับกันไฟครับ พี่น้องครับเดี๋ยวพาเบิ่งไฟแสนครับนี่ นอนอยู่นี่ครับนี่นะครับ ไฟแสนครับแต่ว่า พระท่านได้เข่าหางครับนี่ ทอ หาครับทอหาทอหก ทอหกครับ นี่ครับ โอ้ใหญ่ยาวเลยพี่น้อง ตัวนี้คือขั้นตอนเห็ดต่อขนวนครับพี่น้อง สมัยใหม่ก็เฮ็ดแบบนี้นะครับ ช็อตเลยครับพี่น้อง รุ่นเก่าต้องใส่ขนวนครับ รุ่นนี้ นี่ครับ ภาษาบั้งไฟมันก็เอิ่นต่อเนาะ ทอ พี่น้องของต่อสามเลยของทอสามครับพี่น้องยาวครับ โอ้ เกือบ2 เมตรผลเลย นี่ครับ ใส่ไม้ไฟครับแล้วก็มี สายไฟพี่น้องนี่สายไฟ นี่ครับมองนี้ก็จะใส่ต่อพวก ขี้ หินปลาสิวครับหรือว่าขี้เจียบ้านเฮาที่เอิ้นนี่ครับ แล้วก็ หอยคัดหมอ มองนี้ครับ นี่ครับ
จะยุ่นเมาจนมาเมื่อนอน
สวย
นอนใต้น้ำฝาด
เอาเป็นงานสั่นคือได้เมา
โอ้ยจังไผต่อไผแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตัวนั้นเองก็
ไอ้เกอร์นี่มันไม่กลัวนะน่ะมันไปตัวถีบ
หยุดเด้อ
มันสิขามไปฟังฝุ่นได้บ่นี่ มันสิขามไปฝุ่นได้มันมือสาวมันพาหนองไปฝุ่น เอาอยู่นะไม่มา
เอาต้องส่งตัว ว่ามาเอาน้ำปุยมี ที่บ้านก็ต้องสร้างคอยเนาะเอาเถอะ
ยังไงเขาเล่นนั่น เจ้าของไฟได้มาตัวกับบ่จัก หาของไฟ
ไฟ
นี่คือการเหลาหางครับ
ฝีมือของไม่ดี
หางทอสาม
เดี๋ยวรีบกินรีบช่วยพ่อสิ
มีโอกาสอยู่อีกเดือนหนึ่งนะของไฟนี่อีกเดือนหนึ่ง
โอ้มืดมืดมืด
เอามันเขาตัว เดี๋ยวตุ้มเดี๋ยวเก้าก็ต้องมาหาง มันต้องใช้เวลาให้พวกนี้เห็นง่ายๆเลย
พี่น้องนี่ เห็นว่าครับว่าทอนี่ ทอเล็กใหญ่ๆนี่ ทอ10พุ่นเด้อนี่ครับ เห็นแบบนี้ไม่หยังครับนี่ ไอที่ต้มหาของไฟครับนี่ใส่ อันนี้ก็สุมไฟนี่ใส่น้ำออกไปในทอนี่ครับพี่น้อง เอาไม้ไผ่หาของไฟเขานี่ครับใส่กับไม่ได้หู้นี่ครับแล้วก็ใส่น้ำต้มครับ หางไฟแสนหางไฟสองทอสอง ทอสามครับ เอามาต้มนี่นะครับนี่ ที่เห็นไม้ไฟ นอนๆอยู่นี่ครับ นี่ หาล่ำนี่ครับ หางไฟแสนนี่ครับนี่ แต่ว่าตอนนี้มันต้มแล้วครับ แต่ว่าต้องมาร่อนไฟแล้วก็มาบิดมาดัดเป็นยังอีกครับ นี่ครับมีแต่หางไฟแสนด้วยครับนี่ เบื้องหางเนี่ยครับ ไม้ไผ่เป็นล่ำด้วยครับนี่ หางไฟแสน ขั้นตอนมองนี้ คือ ที่ลงก้าวมันบ่เนี่ยครับ นี่ครับใส่ ได้เนาะ เพิ่นได้แมันบ่
นะครับ
ใส่ได้ครับเข้าไป หนวดกุ้งครับนี่ นี่ครับสอดไปก็สิเอาก้าวห่อนมาลงครับ เพื่อกันแน่นหนาของหางครับบ่ให้หางหลุด นี่ครับ ทุกบังเราเห็นแบบนี้ทุกบังครับเห็นเหมือนกันเลยครับพี่น้อง แต่คนหูจัก เสียนบังไฟก็หูดีแล้วครับ สองฝั่งสอดเหมือนกันเลยครับ แต่ละบังครับใช้เวลาพอสมควรครับ เขาหางครับ มัดหางนี่ นี่ครับ นี่คือกาวห่อนนะครับ เอามาหยอดให้ติด นี่ครับมัดหางเรียบร้อยครับสี่บัง กั้นไฟเรียบร้อยครับนี่ สี่บังครับ เหลือสองบังครับบังไฟท่อสอง นี่ครับ ย้อนแสงนี่ครับ สวยงามครับ มัดหางเรียบร้อย กั้นไฟกันยังเรียบร้อยครับสมบูรณ์แบบพร้อมชุดแล้วครับ แบบนี้ครับ
มันก็มีสอบมันขี้ทำเลยเด้นี่ นั่นสอบมันขี้แค่เดียวอยู่นั่น
นี่คือว่า ทันไฟครับทันสมัยป่ะครับนี่ ทันสมัยป่ะครับโอ้ นี่ครับ หางต่อสามเลยครับพี่น้อง ใส่มอเตอร์เลยพี่น้องโอ้ทันสมัยป่ะครับ สมัยก่อนดึงปวดปวดปวดที่ได้ นี่ครับเอาผ้า กันไฟครับนี่กันไฟครับนี่ครับ สวยงามเลยครับใส่เครื่องมอเตอร์ครับหมุนเอาเลยครับ โอ้สุดยอดเลย นี่ครับ ต่อบั้งไฟทอ2ครับ นี่ครับ ตัวนี้ทอ3พี่น้องความยาวต่างกันครับ นี่ครับ